สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาหนังสือสิ่งที่ทำให้ลามกของพระธรรมโฆษาจารย์หลวงพ่อพุทธทาสภิกขุนะคะ ท่านแสดงในในวันมาฆบูชาณสวนโมกขพลารามชัยยาวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสาม นะคะ ณ บัดนี้จะได้วิสัชนาพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธาความเชื่อและวิริยะความภาคเพียรของท่านทั้งหลาย ผู้เป็นพุทธบริษัทให้เจริญงอกงามก้าวหน้าในทางแห่งพระศาสนาของสมเด็จพระบรมศาสดาอันเป็นที่พึ่งของเราทั้งหลาย กว่าจะยุติลงด้วยเวลา ธรรมเทศนาในวันนี้เป็นธรรมเทศนาปรารภมาฆบูชา เราจึงจะต้องพิจารณากันถึงโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงในวันเช่นวันนี้ ดังที่ได้อธิบายท่านทั้งหลายทราบแล้วตั้งแต่ตอนเย็น หัวใจของการปฏิบัติในพระพุทธศาสนา โอวาท โอวาทปาติโมกข์นั้นเป็นใจความสำคัญที่ทรงแสดงในท่ามกลางที่ประชุม แห่งพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป โดยใจความก็คือเป็นหัวใจของการปฏิบัติในพระพุทธศาสนา แต่บัดนี้เราจะได้พิจารณากันถึงโลกมนุษย์ทุกวันนี้ว่าได้เอาใจใส่ในพระพุทธภาษิตอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนานั่นเพียงไร และการแสดงธรรมเทศนาเนื่องในวันมาฆบูชานี้ก็มีอยู่ทุกๆปี ดังนั้นจะเพื่อเพื่อจะไม่ให้ซ้ำกันกับปีที่แล้วแล้วมา จึงได้กล่าวโดยหัวข้อที่แปลกออกไปเป็นการต่อท้าย โดยหัวข้อว่า อติโลโภหิปาปโกเป็นอาทิ ซึ่งโดยเค้าเรื่องก็คือว่าเมื่อบุคคลไม่ประพฤติปฏิบัติตามพระโอวาทนั้นแล้ว ก็จะมีแต่ปฏิบัติตนนอกลู่นอกทางออกไป แล้วก็ทำให้มนุษย์ในโลกทุกวันนี้ไม่มีความผาสุก มีการเบียดเบียนโดยตรงโดยอ้อมกันอยู่เป็นประจำ การไม่ทำบาปทั้งปวง ถ้าเราพิจารณาดูทีละข้อก็จะเห็นได้ว่า ในข้อที่ว่า สัพพะปาปัสสะอะกรณังนั้น มนุษย์ทุกวันนี้ก็มิได้เว้นการกระทำซึ่งบาป มีแต่จะกระทำสิ่งที่เรียกว่าเป็นบาปนั้นมากขึ้น ขอให้ลองคิดดูเถิดว่าในหมู่มนุษย์ที่ยังไม่เจริญในสมัยโบราณนั้น ไม่มีความโลภมากเหมือนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้โลภมากโลภเก่งโลภลึก ก็เพราะมีการศึกษาชนิดที่ให้เกิดสติปัญญาในทางที่ทำให้เห็นแก่ตัว ส่วนการศึกษาที่ทำให้เกิดสติปัญญาในทางที่จะทำลายความเห็นแก่ตัวนั้น มีน้อยลงทุกที คนสมัยโบราณไม่มีความรู้มากเหมือนคนสมัยนี้ จึงไม่มีปัญญาที่จะเห็นแก่ตัวมากเหมือนคนสมัยนี้ ฉะนั้นคนโบราณจึงทำบาปน้อยกว่าคนสมัยนี้ การทำกุศลให้ถึงพร้อม ส่วนข้อที่ว่ากุสลาสสูปสัมปทา จงทำกุศลให้ถึงพร้อมนั้น พิจารณาดูก็จะเห็นได้ในทำนองเดียวกันว่า คนสมัยนี้ถือว่าได้นั่นแหละเป็นดี การได้นั่นแหละเป็นกุศล เอาได้เป็นดี เอาได้เป็นศาสนา เมื่อถือเสียอย่างนี้แล้วก็เป็นไปในทางกิเลสตัณหา สิ่งที่เรียกว่าบุญกุศลอันแท้จริงก็ไม่เกิดขึ้น จะทำบุญอะไรกันสักหน่อยก็ต้องหลอกลวงกันอย่างนั้นอย่างนี้ จะต้องจัดงานกันอย่างนั้นอย่างนี้ คนจึงจะบริจาคในสิ่งที่เรียกว่าเป็นการบุญการกุศล คนสมัยโบราณไม่ต้องจัดงานหลอกลวงกันอย่างนี้ เขาก็ยังบริจาคทรัพย์บำเพ็ญกุศล ส่วนคนเดี๋ยวนี้ต้องมีอะไรมาหลอกหรือมาชดเชยให้ จึงจะบริจาคทรัพย์บุญบำเพ็ญกุศล ซึ่งจะเห็นกันอยู่โดยทั่วไป ไม่ว่าบ้านนอกหรือเมืองหลวง ยิ่งในเมืองหลวงจะยิ่งเป็นเสียมากกว่าบ้านนอก จะต้องมีอะไรมาล่อ เอาเกียรติมาล่อ เอาความสนุกสนานมาล่อ แล้วจึงจัดงานกุศล ดังนั้นการที่จะทำกุศลให้ถึงพร้อมตามพระพุทธโอวาทนี้ย่อมเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามีแต่จะทำบาปแทรกลงไปในบุญ จัดการกุศลแต่ว่ามีอกุศลเจืออยู่เป็นส่วนมาก คนทุกวันนี้จึงปฏิบัติธรรมข้อนี้ได้ยาก การชำระจิตของตนให้ขาวผ่อง ส่วนข้อถัดไปที่ว่า สจิตตปริโยทปนัง จงชำระจิตของตนให้ขาวผ่องนั้น ยิ่งเห็นได้ว่ายิ่งเป็นไปได้โดยยากยิ่งขึ้นทุกที คนสมัยนี้ไม่รู้จักเสียด้วยซ้ำไปว่าจิตชนิดไหนขาวผ่อง ว่าจิตชนิดไหนสกปรกโสมม เอาไปปนกันยุ่งหมด ถือว่าได้นั่นแหละดี ครั้นเมื่อได้มากำลังหลงไหลอยู่ในสิ่งที่ได้มา ก็เรียกจิตนั่นแหละบริสุทธิ์ เพราะเหตุฉะนี้เองพระพุทธโอวาทเนื่องในมาฆปุณณมี คือวันเช่นวันนี้จึงค่อยๆเป็นหมันไป พระพุทธภาษิตถัดไปอีกที่ทรงแสดงในวันนี้ก็มีว่า อนุปวาโท การไม่กล่าวร้าย อนุปฆาโต การไม่ทำร้าย ปาติโมกเขจะสวโร สำรวมในระเบียบวินัยที่เป็นประธาน มัตตัญญุตาจะภัสสมิง มีความรู้ประมาณในการบริโภค ปันตะ ปันตัญจะสยนาสนัง เสพคบที่นอนที่นั่งอันสงัด อธิจิตเตจะอโยโค มีความภาคเพียรประกอบการทำจิตให้เป็นจิตยิ่ง เอตังพุทธานะสาสนัง หกอย่างนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เราจะได้พิจารณากันเป็นข้อๆไป หนึ่ง การไม่กล่าวร้าย อนุปวาโท การไม่กล่าวร้ายคนทุกวันนี้กล่าวร้ายกันมากขึ้น ในบรรยากาศของโลกนี้เต็มไปด้วยการกล่าวร้าย เขากำลังรบกันโดยตรงโดยอ้อมทั่วทั้งโลก ใช้เครื่องมืออันวิเศษเช่นวิทยุกระจายเสียง เป็นเครื่องด่ากันไปด่ากันมาก้องไปทั้งโลก นี้ก็เป็นอันเห็นได้ว่าโลกนี้เต็มไปด้วยอนุปวาโทคือการกล่าวร้าย สอง การไม่ทำร้ายเบียดเบียน ส่วนคำว่าอนุปคาโตการไม่ทำร้ายนั้น การสงครามนี้เป็นการทำร้ายกันอย่างยิ่ง สงครามร้อน สงครามเย็น สงครามบนดิน สงครามใต้ดิน ชนิดใดก็ตาม เป็นการทำร้ายกันอย่างยิ่ง โลกเรากำลังเต็มไปด้วยสงครามโดยตรง โดยอ้อมใต้ดิน บนดิน มีอยู่ทั่วไป นี้เรียกว่าส่วนใหญ่ก็ทำการเบียดเบียนกันอย่างนี้แล้ว อย่างส่วนบุคคลเป็นรายๆไปก็ยังมีการเบียดเบียนกันยิ่งขึ้น ซึ่งปรากฏอยู่ในรายงานข่าวหนังสือพิมพ์ข่าวต่างๆนานา นี้ทำให้เห็นได้ว่าการเบียดเบียนกันมากขึ้นเพราะความที่มนุษย์มีจิตใจต่ำลง ความสำรวมระวัง ส่วนข้อที่ว่าปาติโมเขจะสังวโร สำรวมระวังเป็นอย่างดี ในระเบียบวินัยที่เป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นต้นเป็นประธานนั้น หมายถึงหลักธรรมที่เป็นตัวธรรมวินัยในศาสนาของแต่ละศาสนา เดี๋ยวนี้คนพอใจที่จะเรียกตัวเองว่าตนไม่มีศาสนา พวกฝรั่งหนุ่มๆที่มาที่นี่เมื่อถามแล้ว ก็พอใจที่จะตอบหน้าตาเฉยว่าตัวไม่มีศาสนา เขาจะรู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ตอบเช่นนั้น เมื่อมีจิตใจที่ไม่อยากจะมีศาสนาเสียแล้วดังนี้ แล้วการที่จะสำรวมในธรรม ในวินัยของศาสนานั้นๆย่อมเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นคนในโลกทุกวันนี้พอจะเชื่อได้ว่าไม่อยากจะถือระเบียบวินัยในศาสนาของแต่ละศาสนายิ่งขึ้นทุกที แล้วคนเหล่านั้นจะเป็นคนชนิดไหนก็ลองคิดดูต่อไปเถิด ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค พระบาลีต่อไปที่มีว่า มัตตัญญุตาจะภัสตาสมิ ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคนี้พิจารณาดูสักนิดหนึ่งก็จะเห็นได้ว่า คนสมัยนี้ตะกละในทางวิญญาณ มีความตะกละในทางวิญญาณไม่รู้ประมาณในการบริโภค ไม่รู้จักจัด ไม่รู้จักทำให้เป็นไปในทางประหยัด แต่กลับรู้จักจัดจักไปในทางให้สุรุ่ยสุร่าย ทำให้จิตใจมีความฟุ้งซ่าน ทะเยอทะยานไปแต่ในเรื่องอยู่ดีกินดี แต่ความหมายของคนสมัยนี้ก็คือเป็นทาสของกิเลสตัณหา คำคำนี้พระพุทธเจ้าท่านหมายถึงกินอยู่แต่พอดี ขอให้ฟังดูให้ดีว่าท่านตรัสว่าให้กินอยู่แต่พอดี ส่วนคนสมัยนี้พูดว่ากินดีอยู่ดี แล้วก็ไม่มีขอบเขตอะไร มีแต่จะกินดีอยู่ดีตามที่ลิ้นของตัวเองต้องการให้มากขึ้น มันก็ยิ่งต่างไปจากการกินอยู่แต่พอดีมากยิ่งขึ้นทุกที ผู้ที่เคยไปเที่ยวรอบโลกมาก็จะเห็นได้ว่าคนเป็นทาสของลิ้นหรือของอายตนะมากขึ้นกว่าแต่ก่อน สนใจเรื่องอร่อยทางวัตถุทางเนื้อหนังนี้มากยิ่งกว่าแต่ก่อน แล้วอันนี้เองก็เป็นต้นเหตุอันหนึ่ง ที่ทำให้ต้องหาเงินมาก มีความโลภในการจะหาเงินมากเกินไป จนไม่รู้ว่าอย่างไรเป็นการเบียดเบียน อย่างไรไม่เป็นการเบียดเบียน เอาแต่จะได้ให้ได้เข้าตัวเองมากเข้าไว้ เพื่อจะเอามากินดีอยู่ดีไม่มีขอบเขต จึงเป็นอันว่าโลกกำลังบ้าหลัง ในการที่จะกินดีอยู่ดี และไม่ชอบการที่จะกินอยู่แต่พอดี ดังที่พระพุทธเจ้าสอนเราจึงถือว่า มนุษย์ในโลกนี้กำลังละเลยพระพุทธโอวาทข้อนี้มากขึ้น